รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะครับ ห้ามออกจากบ้านตอนไหนเวลาไหนใครบ้างมาฟังกัน ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ 3 เมษายน 2563 นะครับ ตอนนี้โรคระบาดของเรานะครับโควิด -19 ของเราเนี่ยแหละครับ ก็ไปกันทั่วเลยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็โดนกันทั่วหน้าจำนวนผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2563 นะครับ ทางรัฐบาลก็ได้ประกาศพรกฉุกเฉินออกมา ขอความร่วมมือขอความร่วมมือว่าคนอย่าเพิ่งออกจากบ้านกันนะให้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านห้ามกักตุนสินค้าอะไรกันต่างๆนะครับ ปรากฏว่านะครับ ก็ยังมีข่าวออกมาทุกวันว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปมั่วสุมจัดปาร์ตี้มานัดรวมตัวกันหน้าเซเว่นยังมีการแข่งรถกันบนทางหลวงดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่ารัฐบาลเขาก็เลยประกาศออกมาตอนนี้นะครับ กลายเป็นว่าเคอร์ฟิว คือห้ามออกจากเคหสถาน ห้ามออกจากบ้านของเราเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะครับ เว้นแต่นะครับจะมีความจำเป็น ตรงนี้นะครับ เว้นแต่จะมีความจำเป็นเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นอยู่ เดี๋ยวผมจะพูดกันอีกทีหนึ่งตอนท้ายนะครับ หรือว่าเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านทางการแพทย์หมอพยาบาล เวรเปลอะไรต่างๆนะครับ การธนาคาร การขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ขนส่งสินค้าเกษตรภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับรถรั้วบรรทุกผักอะไรพวกนี้ยังออกปฏิบัติงานได้นะครับ เกี่ยวกับยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ การขนส่งหนังสือพิมพ์ การขนส่งเชื้อเพลิง การขนส่งวัสดุภัณฑ์ การส่งไปรษณีย์เคอรี่อะไรต่างๆ ยังคงทำได้นะครับแล้วก็ การขนย้ายประชาชนออกจาก สนามบินไปยังบ้านหรือจากบ้านไปสนามบิน เพราะว่ามีตั๋วเครื่องบินมันจำเป็นต้องเดินทางอะไรต่างๆนะและก็ผู้ที่ต้องเข้างานในผลัดกลางคืนนะครับแต่ในบรรดาต่างๆ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเพศการขนส่งหรือว่าต่างๆ ผู้ที่ต้องเข้างานในผลัดกลางคืน คนที่ออกจากสนามบินไปสนามบินนะครับ ทุกคนนะครับจะต้องมีเอกสารรับรองความจำเป็น หรือเอกสารที่เกี่ยวกับ สินค้าหรือการเดินทางนะครับ เกี่ยวกับความจำเป็น เช่นว่าถ้าเกิดท่านทำงานอยู่ในบริษัทอะไรสักอย่างที่ว่ามันต้องมีทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เช่นว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางการเกษตรอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดท่านมีความจำเป็นก็ให้ทางนายจ้างของท่านนะครับ ออกหนังสือรับรองมาให้ว่า นางสาวคนนี้นะครับ นางสาวยิ่งลกนะครับ ต้องมีความจำเป็นในการทำงานกะกลางคืนต้องเข้างานเวลาตี 2ถึง8โมงเช้าของทุกวันนายจ้างก็ทำมาให้เลย หรือว่าถ้าเกิดคนไหนออกงานตอนเวลาตี 2ก็ให้นายจ้างทำมาเลย คนนี้เข้างานตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึงตี 2ของทุกวัน เวลาเราไปเจอด่านตรวจโควิดหรือว่าด่านตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆช่วงเวลาที่เขาห้ามออกจากบ้านเราก็จะได้เอาแสดงให้หรือว่าเป็นพวกที่ว่าขนส่งผักผลไม้อะไรต่างๆโอเคผักผลไม้มันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ให้ทางต้นทางหรือว่าปลายทางหรือว่าเรามีใบเสร็จบิลสินค้าอะไรต่างๆสักนิดนึงว่า รถสินค้าคันนี้จะออกจากตลาดไทยณวันนี้และก็จะไปส่งสินค้าที่สงขลาเป็นกะหล่ำปลี1 คันรถอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเราให้เขาออกเป็นใบเสร็จหรือใบรับรองให้สักนิดนึงแต่ว่านะครับในบรรดา ทุกๆคนก็ดีที่อยู่บนถนนนะครับตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 4นะครับอาจจะต้องเสียเวลากันอีกสักนิดนึงเพราะว่าจะต้องมีการตรวจโควิดและก็มีการตรวจเอกสารกันที่เข้มข้นสักนิดนึงนะครับถ้าท่านมีเอกสารเหมือนที่ผมบอกนะครับก็คือท่านก็สามารถออกไปใช้ชีวิตในการดำเนินประกอบสัมมาอาชีพของท่านได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่มีเอกสารท่านบอกผมเหงาจังเลยอะพี่อยากจะขับรถไปบ้านแฟนอีกจังหวัดหนึ่ง คิดถึงตอนเที่ยงคืนอย่างนี้ขับรถออกไปอย่างนั้นนะครับท่านสามารถโดนจับกุมได้นะครับเพราะท่านไม่มีความจำเป็นเลยท่านไม่ต้องมาโวยวายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีเด็กเล็กเจ็บป่วยมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นนะครับท่านสามารถไปได้ท่านไม่ต้องปล่อยให้เขานอนตายอยู่ที่บ้านนะครับท่านสามารถเขาพาไปหาหมอได้ พาไปทำการรักษาได้ปกติขับรถล้มนะครับตกต้นไม้ลงมาทีวีตกใส่หน้าแหกอะไรอย่างนี้นะครับท่านไม่ต้องรอถึงรุ่งเช้าท่านถึงจะไปหาหมอนะครับท่านสามารถไปหาหมอได้เพราะว่าเขาบอกว่าเว้นแต่มีความจำเป็นอันนี้นะครับก็คือคำว่ามีความจำเป็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเมื่อวานนะครับผมก็ได้ไปโพสต์ ในเพจของผมนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแล้วถ้าเกิดเป็นอาชีพกรีดยางล่ะครับจะทำยังไง ตอนแรกผมก็คิดนะครับว่ามันทำยังไงมันจะเข้มงวดขนาดนี้เลยเหรอ แต่ปรากฏว่านะครับก็มีคนหนึ่งนะครับโทรไปสอบถามทางสายด่วนรัฐสภาแล้วนะครับว่าแล้วผมกรีดยางอะพี่ผมต้องทำยังไงเนี่ยผมต้องออกไปกรีดยางตอนตี 2ทุกคืนเลยแล้วก็ประมาณตี 4ตี 5เนี่ยผมก็ต้องเก็บน้ำยางออกมาขายแล้วผมต้องทำอาชีพผมนะครับมันทำกลางคืนล้วนๆเลย ปรากฏว่านะครับเขาก็ให้คำแนะนำมาบอกว่ามันสามารถกระทำได้กระทำได้ในที่นี้นะครับแต่มันก็ต้องมีข้อยกเว้นอีกว่า ต้องเป็นระยะทางที่ว่าไม่ไกลพอสมควรยังอยู่ในชุมชนเรายังอยู่ในซอยเดียวกับเราอะไรอย่างต่างๆนะครับเพราะว่าเวลามันมีการตั้งด่านเข้มงวดกันจริงๆนะครับคนที่ตั้งด่านก็คือ ฝ่ายปกครองอะไรมาร่วมด้วยก็คือถ้ากำนันผู้ใหญ่บ้านรู้ว่าเราออกไปกรีดยางจริงๆมีอาวุธครบมือก็คือมีมีดกรีดยางอะไรต่างๆมีตะเกียงหม้ออะไรอย่างนี้นะครับมันก็รู้ได้ว่าเราไปกรีดยางแต่ถ้าเกิดท่านนะครับขับรถไป กรีดยางอีกจังหวัดหนึ่งนะครับหรือว่าข้ามไปอีก 3-4 จังหวัดเดินทางขาหนึ่ง50 กิโลอย่างนี้นะครับท่านก็ต้องหาเหตุผลดีๆไปอธิบายให้กับพี่ๆที่เจอพวกท่านณที่ตั้งด่านได้นะครับหรือว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆท่านก็ต้องออกไปตั้งแต่ตอนเย็นอาจจะไปนอนที่ขนำไปนอนที่บ้านญาติแล้วก็กรีดยางกลางคืนแล้วก็ตอนเช้ากลางวันก็กลับมานอนที่บ้านนี้นะครับค่อยๆปรับตัวค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับหลายๆอาชีพหรือว่าใครสงสัยว่าอาชีพของผมล่ะครับมันมีความจำเป็นต้องออกตอนกลางคืนอย่างนี้สามารถทำได้ไหมอะไรยังไงนะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าร้านเหล้าร้านอะไรต่างๆก็งดขายกันเลยต่างๆเลยนะครับงดขายกันตลอดเลยใครจะลงแดงก็ อดทนกันหน่อยนะครับช่วงนี้ให้มันผ่านวิกฤตของเราไปได้ก่อนและก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยเท่าที่ดูข่าวตอนนี้นะครับรู้สึกว่าควันมันนะครับมันจะมีละอองน้ำเยอะนะครับละอองน้ำมันจะไม่เหมือนกับบุหรี่ทั่วไปบุหรี่ทั่วไปมีแค่ควันแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันจะมีละอองน้ำมันมีเศษสะเก็ดอะไรต่างๆออกมาด้วยซึ่งถ้าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ เป็นโควิดอยู่สามารถแพร่กระจายไปหาบุคคลอื่นได้เยอะนะครับเพราะควันมันไปได้เยอะกว่า ปกตินะครับซึ่งตรงนี้นะครับแม้มันจะอาจจะไม่ผิดกฎหมายจะไม่ถูกกฎหมายซะทีเดียวแต่ช่วงนี้นะครับเพลาๆได้ก่อนงดนะครับเราโอเคอาจจะไม่รักตัวเองแต่ เราก็ต้องรักคนอื่นนะครับคนรอบข้างของเราอย่าให้เขาต้องมาเป็นอันตรายเพราะเราเลยนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ครับผมช่วงนี้อาจจะ1อาทิตย์1เดือน1ปีหรือว่าสักกี่ปีผมก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้แต่ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นแน่นอนครับผมทุกอย่างมันมีทางแก้นะครับ ค่อยๆว่ากันไปผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆก็เขาดำเนินการอยู่หมอแพทย์พยาบาลรัฐบาลเขาพยายามหาทางออกกันอยู่เรานะครับก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเก็บตัวอยู่ที่บ้านไม่มีความจำเป็นอะไรต่างๆก็อย่าเพิ่งออกไปร่อนอย่าเพิ่งออกไปแรดกันบนถนนอะไรต่างๆนะครับอยู่ที่บ้านกัน ฝากกดติดตามช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งกันเอาไว้เพจทนายปวีณด้วยกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับและผมจะทิ้ง LINE แอดไว้ด้านใต้ด้วยนะครับผมใครมีปัญหาตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ใครมีข้อข้องใจว่าแล้วหนูจะมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ได้หรือไม่นะครับลองคอมเมนต์ให้ดูเดี๋ยวผมจะช่วยกันหาทางออกค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับผมสำหรับประกาศเคอร์ฟิวตัวนี้วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ